สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเค้กวันเกิดกันนะคะ เป็นเค้ก chocolate mousse birthday cake นะคะ ไม่กล้ายกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้อง นี่นะคะ เป็น คอนเซปต์นะคะ เป็น รถขุดทองแหมนะคะ ซึ่งจริงๆข้างล่างเนี่ยจะเป็นเนื้อ fudge cake นะคะ แล้วก็ข้างบนเป็นช็อกโกแลตมูสนะคะ อ่าแต่งหน้าได้ตามชอบเลยนะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นแบบโรยผงโกโก้ ก็ได้นะคะ อ่าวันนี้ก็คือเอาไปทำเป็น birthday cake เนาะก็เลยไม่ได้ตัดนะคะทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเริ่มทำตัวเค้กกันก่อนนะคะ เริ่มจากเตรียมน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ตามด้วยผงโกโก้ เกลือค่ะ เบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำร้อนนะคะ ก็ละลายส่วนที่เป็นผงโกโก้นี้นะคะ พักไว้นะคะ ละลายให้เข้ากันนะคะ พอละลายเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทำต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวเค้กกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยละลาย น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ ซึ่งเป็นไข่ทั้งฟองหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ไข่แดงหนึ่งลูกนะคะ แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมของโกโก้นะคะ ที่เราละลายไว้เมื่อกี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็คนให้เข้ากันด้วยตะกร้อมือ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะทำการร่อนแป้งเค้กใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่พิมพ์นะคะ วันนี้ใช้พิมพ์สองปอนด์นะคะ แล้วก็ทาไขมันไว้บางๆนะคะ เทใส่พิมพ์เลย เอาเข้าอบค่ะ เอาเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ เป็นเวลา สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะพักเค้กไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราจะไปทำตัวมูสค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำส่วนของช็อกโกแลตมูสด้านบนนะคะ เริ่มจากใส่วิปปิ้งครีมนะคะ ลงในหม้อเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงโกโก้ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเปิดเตานะคะ ใช้ไฟอ่อนกลางค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ต้องหยุดนะคะ นะตอนนี้นะคะตัวมูสของเรานะคะ ช็อกโกแลตของเราก็เริ่มข้นขึ้นแล้วนะคะ แบบว่าคนแล้วก็จะแบบเป็นรอยตะกร้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดเตานะคะ แล้วก็จะพักไว้นะคะ ให้เย็นก่อนนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เราเดี๋ยวค่อยมาใส่ช็อกโกแลตกันค่ะ พอเราพักตัวมูสไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ พอยกออกจากเตาเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ Dark Chocolate ลงไปเลยนะคะ วันนี้ส้มใช้ Dark Chocolate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จะได้เข้มๆนะคะ แล้วเราก็คนให้ละลายเข้ากันเลยค่ะ พอช็อกโกแลตละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการมากรองนะคะ ผ่านกระชอนนะคะ พอเรากรองช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเค้กนะคะ ที่เราอบไว้เมื่อกี้นะคะ มาเลยนะคะ แล้วเราจะทำการอ่ากดเค้กให้แน่นนิดนึงนะคะ เราจะใช้ก้นแก้วนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราใส่มูสลงไปนะคะ มันก็จะได้เค้กเนี่ยมันจะได้แน่นนิดนึง ใช้ช้อนก็ได้ค่ะ กดกดลงไปหน่อยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ คือเท่าไหนเท่านั้นเนาะ ตัวมูสมันจะไม่ได้ไม่ได้ซึมลงไปในเค้กเยอะนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำมูสนะคะ เทใส่ด้านบนเลยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยให้เท่ากันอ่านะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ อย่างน้อยนะคะ สามชั่วโมงเลยนะคะ ขึ้นไปเลยนะคะ จนเซ็ตตัวเลยค่ะ อ่านะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราเอาเค้กออกมาจากพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแต่งหน้าเค้กกันนะคะ หรือว่าแบบเพื่อนๆจะโรยด้วย ผงโกโก้แล้วก็ทานได้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะแต่งหน้านะคะ เป็นธีมของอ่ารถขุดดินนะคะ ส้มจะใช้ อ่านี่ค่ะโอริโอนะคะ ส้มใช้แบบที่เป็นแบบ บดแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เป็นดินแล้วก็ หินนะคะ เป็นช็อกโกแลตหินนี่แบบนี้ นะคะ แล้วก็มีรถของเล่นนะคะ ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เราขุดทองใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีเหรียญทองด้วยนี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ